ไปแล้ว
เรียบร้อย
<laughs> เจอเด็กขี้งอน อะไร หมอ หันมาสิโอ้โห
ถ่ายดิ
พายเรือกันใหญ่เลย
ถ่าย
ตัวอยากพายเรือพ่อตัวอยากพายเรือมั่ง
โอ้โห ได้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 
ไปตรงนู้น
แล้วใครจะงมไม้พายวะเนี่ย <laughs> โอ้ยเรือลอยได้อะหมอ เรือลอยได้
นั่นแหละปล่อยลอยไปอย่างนั้นแหละ
แล้วนี่พายไปตรงไหนฮะ
พายไปข้างล่างครับ
แล้วก็พายกลับขึ้นมา
พายกลับขึ้นมาครับ
โอ้โห สุดยอดเลย
อ้าวเป็นไงกันบ้างลูกทำไมพาย
ไปไหนกันเนี่ย
นั่นแหละลอยลำอย่างนั้นแหละคอยงัดท้ายอย่างเดียว
ไปตรงไปเลยตรงไปเลย มันไม่มีทางไหนถนัดหรอกลูก
พายคนละข้างดิ
เพราะมันพายเรือไม่เป็นมันเลยไม่ถนัด
<laughs> นั่งดูลูกแล้วก็ขำเอ้าเอ้า ได้ครับขอบคุณนะครับ
คุณพ่อพายยังไงอ่ะ
แต่ถ้าน้องอยากจะพายต้องหันหน้าไปทางเดียวนะครับ
ครับได้ครับ
พ่อพายยังไงอ่ะ
ต้องหันหน้าไปทางนู้นแล้วช่วยพายทางนั้นมาพายไม่ได้
เต็งนภายต้องหันไปทางนู้น
อ่ะไม่เขาไม่พาย
โอ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยกินแรงว่ะ
พ่อพายให้หน่อย
อย่าเรือให้ตรงนะครับเรือแข่งพายยากนะครับอย่าตัวให้ตรงให้เรือตรง
เอ
ให้เรือตรงครับ
อ โหขึ้นมาก็ถ่วงแล้วยังทำเรือไม่ตรงอีก
มาทีใดก็มาพายแต่เรือ
<laughs>